สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ครูวิทย์สอนคณิตนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับปีการศึกษานี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป โปรโมทชุมนุมนะครับ เวทคณิตและคิดเลขเร็วนะครับ แต่ว่า วันนี้จะเป็นการคิดเลขให้มันเร็วๆเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณโจทย์นะครับสำหรับ ของคุณครูกฤษณานะครับ ที่เป็นโจทย์เพิ่มพิเศษ ที่ใช้ในการ เรียนปรับพื้นฐานนะครับ เห็นว่าโจทย์สวยดีก็เลยจะนำมา ลองคิดนะครับ ว่ามันจะเพิ่มความไวในการคำนวณได้อย่างไรนะครับ ดูข้อ1นะครับ 7 บวก4ส่วน5นะครับ บวก 5 เศษ1ส่วน8นะครับ ก็สามารถบวกแบบปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยากทำให้มันไวขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ เลขเต็มนะครับ คือ 7 กับ 5 นะครับ นักเรียนก็บวกไปก่อนล่วงหน้าได้เลย ก็เป็น 7 บวก 5 นะครับ ได้ 12 ครับ ก็เหลือตัวที่เป็นเศษส่วนคือ4ส่วน5นะครับ บวกกับ1ส่วน8นะครับ เนื่องจากว่า เลข 5 นั้นนะครับ เป็นจำนวนเฉพาะและ 8 ก็ไม่มีตัวประกอบที่เกี่ยวข้องกับ 5 เลย ดังนั้นก็คูณไขว้แน่นอนนะครับ นั้นก็ไขว้ไปเลยนะครับ 8 4 32 นะครับ 5 1 5 นะครับ ส่วนตัวส่วนก็จะเป็น8 5 40 นะครับ คำตอบก็จะเป็น 12 เศษ 37 ส่วน 40 นะครับ ถ้า พอเข้าใจวิธีการก็สามารถลดทอนขั้นตอนบางบรรทัดลงได้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ขยับ ไปสู่ข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 โจทย์บอกว่า จำนวนเต็ม 15 กับอีกเศษ1ส่วน2นะครับ ลบ4ส่วน8นะครับ แล้วก็ลบ3นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับ จะเห็นว่า มีความน่ารักแอบซ่อนอยู่ นั่นคือ4ส่วน8นะครับ ถ้าเราหารตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็มันจะได้1ส่วน2ใช่ไหมครับ ใช้แม่4 มันก็จะกลายเป็น 15 เศษ1ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2มันก็จะต้องเป็น 15 สิครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย 3 คำตอบก็จะเป็น 12 แน่ รวดเร็วรวดเร็วนะครับ ต่อไป ข้อที่ 3 นะครับ4ส่วน7คูณ 3เศษ2ส่วน4นะครับ แล้วก็คูณ 9 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันนะครับ ขั้นแรกก็ การคำนวณจะยากลำบากนะครับ ถ้า ฝ่าการคูณไปกับ เศษส่วนจำนวนคละก็ต้องจัดการให้เป็นเศษเกินนะครับ 3 4 12 12บวก2เป็น14นะครับ ส่วน 4 แล้วก็คูณ 9 นะครับ ตอนเรียนประถมอาจจะท่องว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นก็ใช่นะครับ ก็ถูกต้อง แต่ว่า ถ้าทำ มันจะทำให้ได้ตัวเลขที่เยอะนะครับ ก็แนะนำว่า ให้หารตัดทอนด้วยแม่ที่เหมาะสมนั่นนะครับ อันนี้ก็ 414 414 นะครับ ต้องหารตัดทอนเศษกับส่วนเท่านั้นนะครับ 7 1 7 7 2 14 นะครับ ก็เหลือเลขเท่านี้เอง ก็ คำตอบจะเป็น 9 2 18มาที่ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 โจทย์ว่า 10 เศษ1ส่วน8หารด้วย 9ส่วน64 ก็เหมือนเดิมนะครับ คือเรา ทำไม่สะดวกหรอกครับ ถ้าจะเป็นจำนวนคละ เราก็จัดการให้เป็น เศษเกินซะนะครับ 10คูณ8ได้80 ก็จะเป็น 81 ส่วน 8 นะครับ ในขณะเดียวกันหารก็ เปลี่ยนเป็นคูณนะครับ ด้วยส่วนกลับ ก็จะเป็น 64 ส่วน 9 เช่นเดียวกันครับ ก็คือ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะใช่ แต่ว่าเลขมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ชวนให้หารตัดทอนจะดีกว่านะครับ 919 99 81 818 88 64 นะครับ ก็จะเหลือเลขแค่ 9 9 8 72 นะครับ ก็ตอบ 72 นะครับ ถ้า นักเรียนคิดว่าการติดตามดูการคิดเลขให้เร็วขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และก็นักเรียนยังไม่ได้ ตัดสินใจที่จะเลือกชุมนุมใดนะครับ ก็ขอฝาก ชุมนุมเวทคณิตและคิดเลขเร็วไว้ ให้พิจารณาครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ